เงินเงินเงินที่ knock everything ใครๆ ก็อยากเก็บเงินให้ได้เยอะๆ เพื่อชีวิตสบายยามเกษียณ แต่ความเหลื่อมล้ำของสังคมไม่ใช่ทุกคนที่จะมีเงินเก็บเงินออมใช้จ่ายตามที่ใจต้องการ
แก่ตัวลงแบบนี้ผมคิดแล้วก็กลุ้มนะครับ ผมว่าอยู่คนเดียวผมลำบากแน่นอนเลย ใครจะพาไปหาหมอ
พี่ก็คงต้องอยู่คนเดียวอะค่ะ เพราะว่าพี่ไม่มีลูก แต่พี่ก็ไม่รู้ว่าหลานจะเลี้ยงพี่หรือเปล่า เศร้าอะ
1 ปีมี 365 วัน 8,760 ชั่วโมง ถ้าคุณสามารถนำเวลามาฝากออมเพื่อใช้ดูแลตัวเองในอนาคต คุณจะทำไหม ไม่ต้องคิดให้เสียเวลา เปิดสมุดจด checklist แล้วมาเป็นสมาชิกธนาคารเวลากันเถอะ
ธนาคารเวลาคือการแลกเปลี่ยนสิ่งที่ทุกคนมีเท่ากันก็คือเวลาค่ะ เวลาจะเป็นเครื่องมือที่ทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถแลกเปลี่ยนสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ในรูปแบบบริการ การรับส่งลูกหลานหรือปู่ย่าตายายที่อยู่ที่บ้านเป็นช่างทำอาหาร ทุกคนมีสิ่งที่ตัวเองทำเป็นนะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่สมาชิกคนอื่นนั้นต้องการรับเป็นบริการที่อาจจะซื้อหาด้วยเงินทองลำบาก เวลาก็จะเป็นอีกหนึ่งการแลกเปลี่ยนที่มีความหมายที่จะทำให้เกิดสังคมที่เอื้ออาทรต่อกัน
สวัสดีจ้า ธนาคารเวลาชุมชนภูบำเพ็ญมีครูกบอะค่ะ ฝากทักษะไว้งานทำสวนได้ค่ะ เย็นวันศุกร์นะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวแจ้งประสานให้นะคะ
พี่ลูกหนูเนี่ยเป็นผู้หญิงคนเดียวที่ดูแลบ้านและดูแลแปลงผักหลายแปลงมาก งานขุดดินงานเตรียมแปลงเนี่ยถือว่าเป็นงานหนักหนักมากหนักที่สุด ผู้จัดการก็จัดการประสานให้ผมเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือ วันนี้ในการเตรียมดินครับ เราถนัดอยู่แล้วอ่ะเรายินดีอยู่แล้วอ่ะ <laughs> งานลักษณะนี้ในชุมชนเนี่ยมันสร้างความสัมพันธ์ให้กับคนในชุมชน อย่างเช่นน้องกุ๊กเขาเป็นคนพิการ เขาต้องการความช่วยเหลืออย่างเงี้ยในส่วนนี้กุ๊กต้องการพาตัวเขาไปหาหมอป้าแต๋วมีความสามารถในการพาไปโรงพยาบาล ในฐานะที่เป็นผู้ใหญ่ที่มีความรู้ความสามารถในเรื่องนี้ มันก็จะเข้าคู่โดยมีการจัดการผ่านธนาคารเวลา
วันนี้พาน้องกุ๊กไปโรงพยาบาลศิริราชค่ะ ก็ตกลงกันว่าเรามาแลกเปลี่ยนชั่วโมงกัน ป้าพาไปเขาก็มาช่วยกวาดใบไม้ เก็บขยะให้ป้า ป้าพาเขาไป5 ชั่วโมงไปกลับเงี้ย ป้าก็โอเคหยวนหยวน ป้าคิดมาฝาดใบไม้ให้ป้า2 ชั่วโมงก็พอ การที่มีธนาคารเวลาเท่ากับเป็นการช่วยเหลือกันในชุมชน เป็นการแลกเปลี่ยนกันไม่ต้อง ใช้เงิน ทำที่ใช่ให้ที่ชอบออมเวลาแทนเงิน
เตรียมพร้อม checklist เคล็ดไม่ลับกับธนาคารเวลาค่ะ ผิดค่ะไม่จำเป็นต้องเป็นผู้สูงอายุเท่านั้นนะคะเราสามารถจะแลกเปลี่ยนได้ตั้งแต่เด็กวัยทำงานหรือผู้สูงอายุขึ้นอยู่กับความต้องการของกลุ่มสมาชิกที่ต้องการเวลาของเราไปใช้ค่ะ ถูกต้องค่ะธนาคารเวลาก็คือการเบิกถอนฝากเป็นเวลาเท่านั้นเบิกเปลี่ยนเป็นเงินไม่ได้นะคะ ผิดค่ะไม่จำเป็นต้องถูกตัดจากสมาชิกนะคะแต่ต้องมีการแจ้งล่วงหน้าว่าไม่สามารถเข้าไปทำกิจกรรมต่างๆเหล่านั้นได้ยกเลิกหรือเลื่อนไปก่อนนะคะ ผิดค่ะถ้ายังไม่ประสงค์จะใช้เวลาก็สามารถจะเก็บเอาไว้ก่อนหรือสามารถจะโอนบริจาคให้กับคนอื่นได้ค่ะ
ธนาคารเวลาเครื่องมือลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม ด้วยการสร้างคุณค่าให้กับทุกคน ทุกคนมีเวลาเท่าเทียมกัน